สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภนะคะวันนี้เป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์นะคะไพ่จากคุณเนื้อหาตั้งแต่วันที่ สิบหก เมษายน ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ อาจารย์ขอขอบคุณทุกการติดตามทุก Subscribe ไลค์แชร์ที่มีให้กับอาจารย์นะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะเราจะเริ่มต้นพลังงานดวง ภาพรวมด้วยไพ่คู่บุญนะคะ พลังงานไพ่ที่ใบที่หนึ่งค่ะไพ่ขึ้นการวางแผนนะคะ หมายเลขหกสิบสองท่านจะเป็นคนที่มีความรอบคอบมีทำอะไรก็ตามมีการวางแผน เอ่อล่วงหน้านะคะ เอ่อมีความระมัดระวังนะเพราะฉะนั้นในเมื่อเรา มีกฎเกณฑ์กฎระเบียบในตัวเองแบบนี้อาจารย์มองว่าชาวพฤษภจะไม่เพลี่ยงพล้ำกับอะไรง่ายๆหรอกค่ะนะคะในตำแหน่งการเงิน โอ้โห บริวารหนุนดวงสี่สามเนาะ การเงินดีค่ะอ่าชนะทุกปัญหาทุก เขาเรียกว่า ทุกยอดทุกอะไรที่ท่านจะได้ท่านได้อะทุกโปรเจกต์โครงการ นะท่านมีคนคอยสนับสนุน ไม่ว่ามีบริวารดี อ่า มีผู้หลักผู้ใหญ่ดีหัวหน้าเจ้านายดี ถ้าท่านทำในงานองค์กรหรือถ้าทำบริทำธุรกิจท่านก็ เป็นคนที่มีชื่อเสียงมีคนนับหน้าถือตาอยู่แล้ว มีบริวารหนุนดวงนะคะ ในตำแหน่งการคอนแทคนะคะไพ่ขึ้นเก็บรักษาไว้ เอ่อตำแหน่งเขาเรียกว่าโยกหน้าลัคนา หมายเลขสามเก้า เงินค่ะเงินกองแบบของมีค่ากองอ่ะเอ่อกอง เป็นเยอะมากอ่ะ อาจารย์นึกถึงจอมปลวกเลยนะ ไพ่ใบนี้จอมปลวกที่มันสูงๆอ่ะมันเต็มไปด้วยขุมทรัพย์นะคะ แล้วก็ถ้ามองในแง่ของความหมายคำว่าสาชะเพราะฉะนั้นคือการคอนแทคติดต่อยอดออเดอร์ปังมากในยอดใหญ่ๆนะคะทำอะไรก็ success สำเร็จนั่นเองในตำแหน่งที่อยู่อาศัย หมายเลขสามหก พระพิฆเนศอารมณ์ดีบ้านท่านบูชาองค์พระพิฆเนศจะเสริมดวง ท่านที่บูชาอยู่แล้วก็ยิ่งดีมากขึ้นเลยค่ะ ในตำแหน่งบุตรบริวารสนิทใจมีลูกน้องดีค่ะ ซื่อสัตย์ ทำงาน ด้วยความจริงใจกับท่านนั่นเองศัตรูไม่มีค่ะมองการไกลแปลว่าท่านเป็นคนมองการไกลมีเนี่ยค่ะมีอะไรก็ตามท่านวางแผนท่านคิด นะคะคู่รักช่วงชีวิตที่ดีขึ้น หมายเลขสิบห้านะคะ คู่รักของท่านก็รักท่านดีค่ะ ไม่น่าจะมีปัญหานะคะเป็นความเชื่อมั่นศรัทธาในกันและกัน สุขภาพค่ะระวังช่วง ช่วงหลังคอบ่าไหล่มีปัญหาบ้างนะโอ้โหไพ่เศรษฐีขึ้นมาในตำแหน่งสุภะ ท่านมีเกณฑ์เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีว่าไพ่ขึ้นอภิมหาเศรษฐีมีโชคลาภได้รางวัลใหญ่ สุภะขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำบุญนะคะแล้วเงินยิ่งจะเข้ามาเร็วค่ะ การงานกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะคะมีโอกาสเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งธุรกิจเติบโตร่ำรวยนะคะ พื้นที่แห่งความเมตตาโชคลาภนะคะเลขโชคลาภ เจ็ดหก สองสอง สี่สาม หกสองนะคะ เอ่ออาจารย์หยิบมาเกินนะคะ อ่ะโอเค เพราะฉะนั้นไพ่ อีกใบเป็นการ balance มากกว่าอะไรก็ตามที่มันมีเกณฑ์ที่จะ ยอมเสียไปบ้างเพื่อได้มาที่เยอะกว่าท่านก็ทำได้นะคะสรุปไพ่หมายเลขห้าสิบหกพื้นที่แห่งการพัฒนา นาเกี้ยวค่ะ ท่านมีองค์เทพพญานาคคุ้มครองดวงชะตาทำอะไรก็ราบรื่นและท่านเป็นคนที่พัฒนาตัวเองอยู่เสมอด้วยนะคะต่อด้วยดวงความรักคนมีคู่ค่ะ ความรักคนมีคู่นะคะ สถานการณ์ความรักคนมีคู่ขอพลังงานไพ่ ฝั่งชาวราศีพฤษภก่อนนะคะ ท่านได้ไพ่ราชินีพระจันทร์แต่ไพ่ชุดนี้บ่งบอกถึง เอ่อลักษณะของการเป็นอิสระก็ได้การทำตามความคิดความฝันของตัวเอง นะคะมีความรู้สึกว่าพึงพอใจ ในสิ่งที่ตัวเองมีตัวเองเป็นมีความสุขมีความดื่มด่ำ ในเรื่องของความคิดการกระทำของตัวเองนะคะ Page of Cups ท่านอาจจะคบหากับใครบางคนที่อายุน้อยกว่าก็ได้นะคนมีคู่นะ แล้วคนนี้ทำให้ท่านมีความสุขโอ้โหอย่างมากเลยอ่ะ เออมี passion ของความหวือหวาความปรารถนา ความต้องการนะคะเหมือนท่านมีความรู้สึกว่าเขาอ่ะคือคู่ ที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานมาให้ก็ได้บางท่านอาจจะอยู่ในช่วงแบบ อธิษฐานจิตไป ทำบุญขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาก็ได้แล้ว ท่านเจอกับคนนี้ ท่านมีความรู้สึกว่าเขาคือคนที่ใช่ที่จะเติบโตแล้วก็ สร้างความมั่นคงอ่ะ ไปด้วยกันนั่นเองนะคะ เนี่ยลักษณะไพ่ ของคนมีคู่ออกมาประมาณนี้นะคะ เรามาดูของ เอ่อฝั่งคนนั้นด้วยนะคะว่าเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ ตัวเขานะคะเป็นไพ่สุดเตรงเขายอมรับในตัวคุณนะอาจจะแปลว่าเป็นทาสรักคุณก็ได้นะ เพราะว่าเป็นภาพคน control สิงโตอ่ะ สิงโตยอมเชื่องเชื่องนะเพราะฉะนั้นมันเหมือนกับเขามีความรู้สึกว่าเขายอมคุณทุกอย่างแล้วถ้าคุณจะบังคับบัญชาหรือบงการอะไรเขาก็ได้เขามีความสุขกับการที่ ถูกคุณบัญชาเออประมาณนั้นคือถ้าแปลมันเหมือนกับตกเป็นทาสความรัก กับคุณเลยอ่ะเขาอ่ะเขาเป็นอย่างนั้นเลยนะคะเนี่ยเขามีความสุขอยากที่จะ เอ่อ support ดูแลอยากที่จะเติมเต็มอยากที่จะ ใส่พลังงานที่เขามีให้กับคุณแบบเต็มที่อ่ะเออเสิร์ฟความรักให้กับคุณพึงพอใจอ่ะนะคะมันเป็นสิ่งที่ เขามองว่าคุณเข้ามาในชีวิตเขาก็แบบไม่คาดฝันเหมือนกันนะเหมือนเขาคนนี้เคยล้มเหลวในชีวิตรักจนไม่คิดว่า จะมีใครที่จะมาทำให้เขารู้สึก รักใครได้อีกอ่ะแต่คุณกลับเข้ามาแบบทำ balance เปลี่ยนแปลงชีวิตเขาอ่ะ จนทำให้เขาคิดว่ามันไม่แน่นะถ้าเจอคนที่ใช่จริงๆเราก็เปิดใจได้อีกครั้งอะไรประมาณนี้ นะคะคนที่ล้มเหลวมาก่อนแต่พอมาเจอใครสักคนที่ ถูกใจอ่ะ เหมือนคุณเนี่ยถูกใจเขามากเขาพึงพอใจ และอยากหยุด ชีวิตเขาไว้ที่คุณน่ะ นะคะมาเรามาดูอนาคต พลังงานไพ่ดีวิลจะถ้ามีไพ่ขยายดีอาจารย์อธิบายอืมโอเค อันเนี้ยอาจารย์อธิบายไปทางที่ดีนะคะว่า คำว่าดีวิลเนี่ยมันเป็นลักษณะของความปรารถนาความต้องการอาจารย์มองต่างคนต่างมีความรู้สึก อยากที่จะทนุถนอมนะคะสองเหรียญคือการ balance การรักษาการประคับประคองความสัมพันธ์นะไม่ว่าอาจจะมีบางช่วงแหละเข้าใจการผิด เอ่อ บาดหมางน้ำใจต่อกันมันก็มีนะแต่แล้วก็ยังมีข้อดีๆของกันและกันนะอาจารย์มองอนาคตจะเป็นอย่างนั้นว่า พวกคุณยังประคับประคองแล้วทำให้มันดีขึ้นได้เห็นไหมคะหนึ่งเหรียญ ยังมีความรู้สึกว่า เป็นสิ่งที่มีค่าของกันและกัน มีความสำคัญในชีวิต คุณ ก็มองว่าเขาสำคัญในชีวิตคุณเขาก็มองว่าคุณมีความสำคัญในชีวิตเขาเหมือนกันเนี่ย มันเป็นพลังงานของรักต่างวัยจริงๆนะคะ ไม่อยากที่จะเสีย ซึ่งกันและกันไปอยากเติมเต็มอยาก เหมือนดวงไฟเหมือนแสงสว่างในชีวิตของกันและกันไม่ว่าพวกคุณอาจจะอยู่คนละที่คนละจังหวัดหรือคนละประเทศก็ตาม แต่พวกคุณจะหาเวลามาเจอเจอกัน มาเติมความสุขให้กันและกันได้เสมอนะคะ ก็อาจจะอืมบาง บางท่านนะอาจารย์มองความรักอาจจะไม่ได้แปลว่ามั่นหมายแต่งงานนะ ความรักที่เปิดขึ้นมาเนี่ยมันเหมือนกับ พร้อมจะอยู่ด้วยกัน พร้อมที่จะอยู่เคียงข้าง ไม่ได้สนในเรื่องของ การ เอ่อประกาศแบบมั่นหมายแต่งการแต่งงานเนี่ยอาจารย์ยังไม่เห็นนะแต่มันเป็นความรู้สึกอยากครอบครอง อยากได้ความรู้สึกแบบได้รัก ได้ความรู้สึกได้หัวใจเออประมาณนั้นน่ะนะคะก็เป็นความรู้สึกที่ดีนะ โอเคเรามาเปิดความรู้สึกเขาอีกครั้งผ่านไพ่ Romance Angel นะคะ Attraction เขามองว่าคุณเนี่ยมีเสน่ห์นะดึงดูดเขามากๆเลยอ่ะมันเหมือนดอกกุหลาบนะมันจะดึงดูดคนนี้เข้าหาอยู่แล้วคุณก็เหมือนกันเสน่ห์ความหอมในตัวคุณก็ได้บางคนจะมีกลิ่นตัวหอมมากอ่ะเขาหลงเสน่ห์นะการเอ่อเขาเรียกว่า แต่งตัวอืมมีเสน่ห์มากอ่ะเออการแต่งตัวก็ได้กลิ่นของ ร่างกายก็ยั่วยวนก็ได้เนาะ เขา enjoy มากนะคะ you acting romantic love by enjoying this moment fully อ่าไพ่บอกอย่างนั้นเลยโอ้โหไม่แน่แล้วแบบเนี้ยอ่าอนาคตเนี่ยเห็นไหมเขาบอกเลยว่า จะอะจะเหมือนกับไปถึงมั่นหมายแต่งงานก็ได้นะในอนาคตนะเพราะฉะนั้น deception เนี่ยมันหมายถึงเขาจริงจังนะเขาจะไม่สวมหน้ากากมีอะไรก็ตามต้องเนี่ยเขาเปิดเขาเปิดเลยแล้วเขาก็อยากให้คุณอ่ะเปิดกับเขามากๆเหมือนกันนะ นี่คือความรู้สึกของเขาเขาอาจจะบอกเขาเปิดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วคุณอ่ะเปิดเต็มที่กับเขาหรือยังอ่าถ้าเปิดเต็มที่อ่ะเนี่ยมีโอกาสจะเป็นอย่างนี้ได้เลยโอเคเราขอพลังงานไพ่เพิ่มด้วยไพ่ออราโคนะคะ โอ้ไพ่สวยอ่ะนะคะไพ่หมายเลขเจ็ดไม้นะคะฉับไวรวดเร็วนะคะมุ่งไปข้างหน้าแปลว่าความสัมพันธ์เนี่ยต้องพัฒนาอย่างแน่นอนโอ้โหไพ่ Cycle หรือวัฏจักรหมายเลขสิบ Wheel of Fortune มองไปแล้วอ่ะพวกคุณเป็นคู่ที่เป็นคู่สร้างคู่สมกันมา คู่กันมาตั้งแต่อดีตชาติแล้วเห็นไหมฮะหมายเลขสองไม้เท้ามันคือ พร้อมที่จะเหมือนผลักตัวเองอ่ะ ไปข้างหน้าพร้อมๆกันนั่นแหละไปด้วยกันเหมือนยานอวกาศเนี่ยมันกำลังพุ่งขึ้นไปสู่จุดสูงสุด ไปแบบ เหนือ เหนือเขาเรียกเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหนือกาลเวลาเหนือมิติทุกอย่างแหละอาจารย์แปลอย่างนั้นก็แล้วกันมันเป็นความรู้สึกที่ ที่พวกคุณจะมีความสุขร่วมกัน ที่มัน เหนือจินตนาการเอออาจารย์แปลอย่างนั้นก็แล้วกันนะนี่คือความรักคนมีคู่มาเรามาต่อด้วยดวงคนโสดนะ พลังงานดวงคนโสดค่ะ อ่าพลังงานไพ่ขึ้น อัศวินไม้นะคะ ใบที่สองสองถ้วยว้าวคนโสดคุณจะได้ข่าวดีอย่างแน่นอนหนึ่งถ้วยมีใคร เข้ามาแน่นอนค่ะเป็นคนทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศได้นะหรือคนละจังหวัดคนละเชื้อชาติศาสนาโอ้โหหนึ่งถ้วยขยายด้วยสิบถ้วยเป็นคู่แท้นะเข้ามาเป็นคู่เหมือนกับจักรวาลให้ก็ได้เป็นคนใจดีมีเสน่ห์นะ เป็นคนสายเปย์ได้ด้วยเป็นคนที่ take care ดูแลแบบ โอ้โหต้องบอกเลยว่าเอาใจเก่งมากๆอ่ะราชาถ้วยอ่ะนะสิบถ้วยหนึ่งถ้วยเก้าถ้วยอีกต่างหากพร้อม support พร้อมดูแลนะคะคนโสดคุณจะเจอคู่แท้แล้วแบบนี้นะอืม ดวงตาเปิดอ่ะตาสวรรค์น่ะอืมโหดูดิสิบเหรียญคนนี้พร้อมเปย์เงินเปย์ทรัพย์โอ้ โอ้โหแบบ จะพูดยังไงดีอ่ะไพ่อ่ะเขาเขาเหมือนกับจะมาเปิดความสุขให้กับคุณ นะอยากให้คุณเปิดใจรับรักเขาอ่ะนะเปิดตาเปิดใจให้กับเขาเขาพร้อม support เขาพร้อมดูแลคุณเขามีความมั่นคงทางการเงินมากหน้าที่การงานเขาเป็นคนร่ำรวยเลยนะ ดูสิไพ่เขาอ่ะมีธุรกิจมีหน้าที่การงานที่ดี นะรวยมากอ่ะสิบเหรียญแปดเหรียญเจ็ดเหรียญ อ่าราชาถ้วย มีความรักให้คุณไม่ว่าเขาอาจจะเป็นชาวมิถุน ชาวธาตุน้ำก็ได้กรกฎพิจิกมีนเนาะดินพฤษภกันมังกรธาตุดินเหมือนคุณก็ได้หรือแม้กระทั่งธาตุไฟอ่ะนะอัศวินไม้อ่ะเมษสิงห์ธนูก็ได้อ่ะเรามาดูอนาคตอ่ะใบนี้ออกมาอาจารย์เปิดเลยนี่หกถ้วยนะพร้อมที่จะ เป็นคู่ชีวิต อยู่ด้วยกันแบบตลอดไปยาวนานวางแผนอนาคตมีลูกก็ได้ เนี่ยจะให้คุณสุขสบายไม่ต้องลำบากเลยอ่ะนะเขาคนนี้เข้ามาแบบ support เต็มที่นะคะเขาอาจจะเป็นคนที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรเคยถ้าเนี้ยไพ่น่าจะอ่านอดีต เป็นคนเจ็บปวด แต่บาดแผลทางใจมันจบไปไปหมดแล้วจนกระทั่งมาเจอคุณเนี่ยมันทำให้มีความรู้สึกอยากมีใครสักคน เข้ามาเติมเต็มแล้วเขาก็มีความรู้สึกอยากปกป้องด้วยนะดาบเนี่ยอยากปกป้องอยากดูแลเขาจะมีความรู้สึกว่า ผู้ชายคนนี้นะถ้าคุณเป็นหญิงนะอาจารย์มองเขาอยากดูแลเขาอยากแสดงออกซึ่งซึ่งพลังของเขาอ่ะ โอ้โหถ้าเจอคนแบบนี้บอกเลยว่าคุณจะมีความสุขมากๆสำหรับความรู้สึกที่ เอ่อมีใครสักคนมาดูแลมาปกป้องนะอาจารย์มองอย่างนั้นแต่ถ้าคุณเป็นเพศที่สาม หรือเพศชายนะคุณก็ปรับเข้ากับดวงคุณนะไม่ใช่ดูให้ผู้หญิงอย่างเดียว รับรองเลยพวกคุณจะโชคดีสำหรับคนโสดเนี่ยมีคนเข้ามามีคนอุปถัมภ์มีคนช่วยเหลือไม่ได้เข้ามาแล้ว มาโกหกหลอกลวงมาแบบอืม เอ่อตักตวงผลประโยชน์จากคุณไม่ใช่แต่เขากลับเข้ามาแบบ ให้ผลประโยชน์ให้ความสุขให้ทุกสิ่งทุกอย่างกับคุณ นี่คือพลังงานดวงคนโสดนะคะโอเคค่ะอาจารย์ขอจบการพยากรณ์ขอให้ คนโสดและคนมีคู่และทุกท่านเข้ามามีความสุขสมหวังในความรัก ในทุกด้านที่ปรารถนาเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ